สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ทักทายกันยามมื้อเช้าครับเช้านี้ เช้าวันหยุดวันอาทิตย์ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ เท่าใดแล้วมื้อนี้ สิบสี่เนาะสิบสี่กรกฎาคมครับ อยู่กับบรรยากาศ ทุ่งนาคือเก่าครับพี่น้อง พาเพื่อนๆมาสำรวจเบิ่ง นาข้าวแล้วก็มาเบิ่งกล้าครับกล้าที่ทำการตกไว้ตั้งแต่มื้อวันที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับ ที่ตกกล้าเอาไว้มื้อนั้น มื้อนี้ก็มาสำรวจเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็ได้ประมาณ สิบสี่ สิบห้ามื้อแล้วเนาะพี่น้อง เอากล้าสิบห้ามื้อ มาย่างสำรวจเบิ่งครับ ก็ขึ้นก็ยาวเติบอยู่พี่น้องกำลังขึ้นยาวครับ แต่ว่าบ่ได้ขังน้ำใส่ ให้มันขึ้น มื้อนี้ก็กะว่าจะมา ปล่อยน้ำใส่เพิ่นนะครับสิเอาปุ๋ยมาหว่านนะครับ เพื่อ หาได้ลกดำบัดนี้อ่ะมาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับกาเฮาที่ตกเอาไว้มื้อนั้น นี่แหละครับ ห้องหนึ่งเครื่องงานครับ นั่นนะครับเพียงกกกุงยาวขึ้นไปคุณ ก็ขึ้นยาวเติบแล้วล่ะพี่น้องเอา เป็นกาเขาก็ขอซี ตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ไล่ๆเบิ่งก็ประมาณสิบสี่มื้อสิบห้ามื้อแล้วล่ะเนาะเอา สองอาทิตย์ บ่ทันได้ขังน้ำใส่เพิ่นครับปล่อยน้ำออกนี่มื้อนี้ก็เลยมา สำรวจแล้วก็สิมาปล่อยน้ำใส่เพิ่นนะครับ เนื่องจากว่า ฝนตกดีหลายวันเข้าไว้ก็บ่เกิดเลยหว่านเป็นกาเอาไว้ตาหน่อยนึงนะครับ นี่แหละครับงานค้างกันทั้งเทิง โอ้ยปีนี้บ่ผ่านเลยพี่น้องเฮ็ดนาปีนี้ มาปล่อยท่อ นะครับ <coughs> ก็ขึ้น แต่ยาวเติบแล้วล่ะพี่น้อง ก็กะว่ามื้อนี้สิปล่อยน้ำใส่เพิ่นให้น้ำมัน ได้ทั่วงานเนาะ ให้เพิ่นได้ไหลทั่วงานน้ำเพิ่นไหลทั่วงานลางหม้องก็น้ำบ่ทันถึงนี่ครับหม้องที่โน่นน้ำบ่ทันถึง ปล่อยน้ำใส่ขังใส่เพิ่นบัดนี้สิเอาปุ๋ยมาหว่าน สิกะว่าอีกประมาณจัก สองอาทิตย์ก็สิประมาณช่วงปลายเดือนนะครับพี่น้องบ่ไว้ถ้าลกดำ ก็คาดว่าน่าจะพอดีดำ ก็คือสิบ่ทันหลาแห้งดอกเนาะ นี่ครับหมอมันเกิดดีก็ทีดีดีอยู่พี่น้อง ปีนี้ฝนมาเร็วเฮ็ดบ่ทันครับก็ ม่วนได้ก็ได้ เอาปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ สิไถถิ่มก็เสียดายเพิ่นก็เลยปล่อยเลยครับปล่อยให้มันขึ้นมาแบบจั่งซี้ล่ะ เอาเฉพาะม่วนที่ได้ อ่ะม่วนหญ้าจั่งซี้ก็จั่งไว้ไว้ท่าฉีดยาฆ่าหญ้าเอานะครับนี่ นี่หญ้านี่นี่มันกำลังขึ้น เทิงหญ้าเทิงข้าวแล้วครับพี่น้องม่วนนี่ก็ ห่างๆมาตูงมาเตงเอา นี่นะครับกะ ห้องหน่อยหนึ่งโอ้คันขึ้นเบิด ใหญ่เป็นกาใหญ่ขึ้นมานี่ก็ได้บ่หน่อยแล้วครับนี่ คันกาเฮาตกหลามันก็สิเริ่มมันก็สิเป็นทรงงอกๆเนี่ยจักหน่อยเด้พี่น้องเด้อ นี่ครับเห็นบ่ลักษณะเขาเห็นบ่ คันมันหลาขึ้นมาแล้วเฮ็ดหลามันสิเป็น เคิ้นคันแม่นผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเพิ่นว่าคันมันหลามันสิงอกตัวหลาเพิ่นว่ามันสิเป็นงอกมันสิเป็นข้าวงอกแหน่จักหน่อยนะเพิ่นว่า นี่เห็นบ่ แต่ว่าก็เอ้า บ่เกินความพยายามของเฮาดอกครับผมว่าเนาะ ถึงแม้ว่าซ้ำนี่เฮาก็เดี๋ยวเอาปุ๋ยมาหว่าน จะไปซื้อปุ๋ยมาใส่เพิ่นนะครับหว่าน อีกจักสองอาทิตย์ จังมาถารับชม ผลงานอีกสองอาทิตย์ ว่าเพิ่นสิเป็น ลักษณะแบบใด พร้อมที่จะดำบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมม่วนข้างล่างกันบัดนี้ครับพุ่น ทั้งลุ่มพุ่นครับพุ่นม่วนที่ปล่อยไว้นี่แหละ ก็สิตกกาว่าสิไปดำเพิ่นม่วนทั้งลุ่มพุ่นนะครับเดี๋ยวไปชม อ่าหน้าแถวล่างพุ่นนะครับปูนทั้งลุ่มพุ่นนะครับ สิละครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาเอา สภาพเขา สภาพหน้า โอ้ย ตัวเกิดแน่บ่เกิดแน่กะสิ เพื่อเลยนะครับพี่น้อง ห่างๆก็ตรงก็เต้ง สิได้มาหาอัดน้ำเพิ่นไว้แล้วบัดนี้ ตะกี้ยันตั้งแต่น้ำ บ่ท่วมยันแต่น้ำท่วมเขาพากันอั่นปล่อยน้ำออกเบิดบัดนี้ เริ่มสิแห้งแล้วครับบัดนี้นี่ ต่างกันกับของเพิ่นฝั่งทางนี้ ฝั่งทางของเขาเจ้าก็กำลังงาม ไปครับพี่น้อง มาชมนำกัน เห็นนะ ที่แหละครับมวนทางลุม อู้ ปนะ ม่วนใดก็สิมีแน่อยู่นะครับนี่คือจังสินี่ นี่ นี่น้ำจังสีนะครับเพิ่นหน้าหนาแน่อยู่เด้อครับนี่จังซี่ อู้ยหญ้ากับพ่อหญ้า ตัวนี้บ่ใส่ปัญหาครับหญ้านี่เดี๋ยวเอายา มาใส่เพิ่น บ่ใส่ปัญหาบ่ใส่ปัญหาซ้ำนี่ พูนนะครับหน้ายาวลงไปหอดพูนครับเถียงหน้าหน่อยพูนที่แนมเห็นพูนครับเถียงหน้า ไปครับไปไปเบิ่งนำกัน คลิปนี้อาจจะยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับ เพราะว่า ห่างหายกันไปหลายมื้อ ยากนำเวียกนำงานเนาะพี่น้องโอ้ ว่างๆในเช้านี่ก็เอาพอดีวันอาทิตย์มื้อนี้ เลยมาอัปเดตสิมา ให้พี่น้องให้เพื่อนๆได้รับชมนำกัน สิล่ะครับ เฮ็ดนาปีนี้แบบโซเลยครับโซได้โซเสียไปเลยครับได้ก็ได้บ่ได้ก็คือ ก็คือถิ่มนะครับ ก็บ่แม่นว่าถิ่มดอกก็ บ่ได้ก็คือบ่ได้นั่นล่ะเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับงานที่ว่า ตกกาไว้สิมาดำเพิ่นนะครับเพิ่นเด้อล่ะพี่น้องตั้งแต่วานไว้ น้ำมาท่วมนี่ตกเกิดแน่บ่เกิดแน่ นี่ก็เป็นคันแท่ขาดปองบักใหญ่นะหม้องนี้เฮาก็มาอัดไว้ อัดน้ำ โอ้ยต้นนั้น เขามันก็ได้หม้องมีหม้อง มีหม้องบ่มีเทิงแกมหญ้าก็ปานนี้โอ้ยเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะ สิไถถิ่มก็คิดเสียดายนะครับม่วนนี่มันเป็นต้นใหญ่มาแล้วนี่ ก็เทิงข้าวเทิงหญ้าแล้วเนาะแกมกัน อืมมันก็บ่ถึงกับว่า สิบ่มีข้าวเอาซะเลยก็มีอยู่ นะครับ โอ้ยมันมีข้าวอยู่ตั่วนี่ พู้น กบน้อย โดดลง ไถนา สภาพโอ้ย สิพาพี่น้องไปเบิ่งแจ็คพอตใหญ่ครับ เดี๋ยวมีแจ็คพอตให้เบิ่ง ไป มาพี่น้องมาฮอดแล้วแจ็คพอตใหญ่ เบ้ย มันแท้ขาดบัด น้ำไหลหนีเบิด โอ้ยตัวหมองเงาใหม่พอดีบัดพุ่นนะ ฟองล้มได้ใดนี่ น้ำเบิดหน้าเนาะพี่น้องพูนครับจากโน่นๆพูน ก็เป่งลงมา มาโฮมอยู่งานเดียวนี่แหละ โอ้ยแท้ขาดตำพ่อว่าน้ำงานนี่ไปใส่เบิดคือบ่มี เบิ่งสภาพเขาโอ้ย ฮึ มื้อนี้ก็สิดำหน้าพร้อมนะพี่น้องมื้อนี้ ดำหน้าซอยพี่น้องเพิ่น โอ้ เขา เฮ็ดจั่งใดอ้าวล่ะนี่ สิไถถิ่มก็เสียดาย มันอิหยังแนวนี่โอ้ เสียหายขนาดเลยครับปีนี้พี่น้องหน้าก็ได้ สามเทิงกาเทิงหยังล่ะครับพี่น้องจะได้ลกสามเอาเทิงสามเทิงดำแล้วเนาะ ว่าบ่เป็นล่ะพี่น้องเอาซ้ำเฮาได้นี่ล่ะ มันปานนี้แล้ว พุ่นน่ะโอ้ เบิ่งหน้าข้างกันนี่เพิ่นเฮ็ดทันของเพิ่นงามแล้วพุ่นน่ะเขาเพิ่น ทำใจกว้างๆครับ เอา ฝากไว้ให้รับชม ติดตามครับ คลิปนี้อาจจะยาวแหน่จักหน่อย เจอพี่น้องหน้าเขาปีนี้ <laughs> สภาพ จังคอยมารับชม ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะต่อไปเอ้าก็ค่อยแก้ไขกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะฝาก นะครับเด้อฝากคลิปเอาไว้ครับ เป็นกำลังกำลังใจให้กันนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สากอนสวัสดีครับ